โอ้โหวันนี้พาชม ดอกชบาอีกแล้วฮะ ดอกชบาสวยๆฮะสีแดงสวยงามฮะ แต่ว่าสิ่งที่ให้เห็นข้างหลังก็คือ ดูนะ ใบเขาก็สวยฮะนะ อันนี้เขาเรียกว่าชบาด่างสามสี นะ มีสีอะไรบ้างก็ลองดูกันฮะ ก็เป็นลักษณะของใบฮะเขาเรียกว่าชบาด่างสามสี
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมดอกไม้ในสวนสวยๆกันฮะ นี่ ก็เป็นดอกไม้ทรงพุ่มที่มีดอกสวยงามฮะสีแดงสวยสดเลย แต่ว่าที่เด่นกว่านั้นก็คือใบของเขาใช่ไหม ใบของเขามีลักษณะหลายสีฮะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นชบาด่าง ชบาด่างสามสีฮะ ก็มีโทนสีเขียวนะ สีชมพูแดงแล้วก็ สีขาวด้วยนะก็ประมาณนั้นก็เลยเรียกว่า ชบาด่างสามสี ดอกก็เป็นดอกเหมือนดอกชบาทั่วไปนะ นี่สีแดงแล้วก็มีเกสรยื่นออกมา ชัดเจนเลยฮะ สวยงามฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าลักษณะต้นเขาเป็นยังไงฮะ นี่แหละฮะ พาเราชมดอกไม้ในสวนของเราเนี่ย โรงพยาบาลมีดอกไม้หลากหลายสีหลากหลายอย่างให้เราชมกันนะ วันนี้ก็เป็น คิวของชบาสามสีชบาด่างสามสี สีสวยตรงที่ เป็นทรงพุ่มสวยงามนะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะประมาณเมตรสองเมตร นี่ แค่ใบก็สวยแล้วนะ ออกดอกให้ชมอีกโอ้โหสวยเด่นเลย คือเนี่ยใบเขาโดนแดดนะ มันก็ยิ่ง โชว์แบบเม็ดสีออกมาให้ชมฮะ โดยเฉพาะสีออกโทนชมพูแดงเนี่ย เข้มสวยงามฮะ ก็จะมีดอกเหมือนกับชบาทั่วไปนั่นแหละออกตรงปลายยอดนะ เนี่ย กำลังเริ่มออกกันเยอะแยะเลยฮะนี่ นี่ดอกสวยนะ กำลังเริ่ม ตามซอกใบแตก ดอกตรงซอกใบ เพียบเลยฮะ ก็เป็นไม้ประดับที่น่าสนใจนะน่าปลูก แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ห้ามปลูกในบ้านนะใครที่มีลูกสาวห้ามปลูกในบ้าน มันเหมือนเป็นแบบ มันเชิญชวนให้คนอื่นมาเชยชมอะไรประมาณนั้นนะดอกชบาเนี่ย นั่นก็เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนฮะแต่สมัยนี้ปลูกอะไรก็ปลูกเถอะนะฮะ สวยงามก็ปลูกเลยสบายใจก็ปลูกเลยฮะนะ นี่ฮะ บอกไม่ต้องถึงดอกหรอกเห็นแค่ ใบนี่ก็สวยงามแล้วฮะถ้าตัดแต่งเป็นพุ่มสวยๆก็จะยิ่งสวยไปอีกนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์กันได้ง่ายนะ มี ปักชำก็ได้แล้วนะ เนี่ย เมล็ดน้าเล็กก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังยังไม่เคยเห็นเมล็ดเหมือนกันนะแต่ที่เคยเอาไปขยายพันธุ์ก็คือการปักชำนั่นแหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ